มาดูกุญแจใส่ LS ของเพิ่งถึง เดี๋ยวแกะดูเลย อันนี้ไม่มีถังนะครับ ไม่มีฝาถังน้ำมัน ดูว่าดอกเดียวจะแทงได้ทั้งคันไหมเพราะของผมที่ซ่อมฝาไปอ่ะ ที่ทำคลิปซ่อมฝาไปนะ ลงไปให้ดูแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าดอกมันจะไปแทงถังผมได้ไหม ส่งเร็วนะครับ ส่งเร็วมากเลย ต้องเปิดก้นนี่แหละ ส่งเร็วดีเหมือนกัน แพ็คมาดีครับ ดูจากภาพแล้วได้ตรงตามปกนะ ได้ตรงตามปกที่ขาย นี่ของ LS นะครับ ของ LS กับของบีดของแดดจะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นตัวงัดกระเดื่องล็อกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของ บีดกับแดดนั้นจะเป็นแค่แกนยาวๆออกไปนะครับ เป็นกระบอกยาวๆออกไปแล้วปาดนะครับ เพื่อจะไปบิดนะครับ ไปบิดกับเบาะ ตัวล็อกเบาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าใช้แทนกันได้นะ นี่ตัวหนึ่งนี่ชุดมัน ชุดล็อกท้ายนะครับ นี่ชุดล็อกท้าย นี่ตัวกุญแจ ก็สีเขี้ยวนี่ปัญหาของผมละ ผมต้องไปไล่สายละ ได้มา4ดอกนะครับ เดี๋ยวไปแทงถังผมดู ถังผมนะครับ ที่ทำฝาไป ที่ผมเปลี่ยนเอาตัวนี้มานะครับ ที่ผมเปลี่ยนเอาตัวนี้มา ดูดอกนี้จะแทงได้ไหม เรียบร้อยครับ สรุป ผมไม่ต้องซื้อชุดใหญ่ ดูนะครับ นี่ดอกที่ผมสั่งมาบิดเปิดได้นะครับ ใส่ลงไปกดดูว่าหมุนไหมนะ หมุนไหมนะ ดอกกุญแจหมุนนะครับ ดอกกุญแจหมุนล็อกให้เรียบร้อย โอเคครับ ใช้ได้ เดี๋ยวติดตั้งแล้วค่อยว่ากันอีกที